อ่านี่คือน้องเกรซนะครับกับน้องกู๊ดนะฮะมาสร้างสีสันนะครับ ที่บูธของ Toyota นะครับภายในงาน Fast Auto Show สองพันยี่สิบสี่ ครับ ที่ไบเทคบางนานะฮะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้นครับ มาดูดีกว่าครับว่าภายในบูธของ Toyota รอบนี้ครับเขาเอาอะไรมาบ้างนะโอ้ก็ครบทุกรุ่นนะฮะนี่เริ่มจากอันนี้เลยนี่ที่เขาเอา Toyota Hilux Champ นะครับมาทำเป็นรถ food truck นะฮะตัวนี้ก็จะใส่แบรนด์ตัว ทูเกต้านะครับซึ่งเป็นแบรนด์ร้านกาแฟนะครับของทางโตโยต้าเขาโดยตรงครับเป็นการสร้างแบรนด์ขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับโดยใช้เมล็ดพันธุ์กาแฟนะครับจากท้องถิ่นนะครับมาเป็นวัตถุดิบนะครับในการจำหน่ายนะครับซึ่ง ราคานะครับนี่ก็เป็นมิตรกับคนไทยพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ตัวรถนะครับเป็นการนำเอารถ Hilux Champ นะครับมาแต่งให้เป็น food truck เนี่ยครับตัวนี้ใช้รุ่นตัวไหนเอ่ยนะมาดูหน่อยตัวนี้เป็น สองจุดสี่ เดียวตัวนี้เป็นตัว Long Wheelbase นะครับนี่ราคา เต็มนะครับอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับแต่ว่ายังไม่รวมตัวชุดแต่งนะครับอันนี้เป็นของ Carry Boy นี่ เขามีให้เป็นสมบูรณ์แบบนะแต่ว่าราคาเท่าไหร่นี่อาจจะต้อง อ่าคุยกันอีกทีนึงนะครับแล้วก็ตัวมูลค่าของตัว แฟรนไชส์เท่าไหร่ก็ต้องลองคุยอีกทีนะครับนี่สามารถขับไปแล้วไปจอดตรงไหนก็ได้นะครับเพื่อที่จะทำมาหากินได้เลยนะฮะนี่เปิดมาข้างหลังนี่ก็จะมีพวกอุปกรณ์ล้างจานเลยไหมนี่พวกล้างอุปกรณ์อุปกรณ์นะนี่แต่งสวยเลยด้านนี้จริงๆก็น่าจะเปิดได้นะครับแต่ว่าเขาปิดเทปเอาไว้นะแล้วก็มีตัวช่องรับไฟนะครับเป็นเต้าเต้ารับนะครับที่ที่จะใช้ไฟในการทำมาหากินได้ไปจอดรถปั๊บเอาเป้านี้เสียบปึ้งเข้ากับตัวแหล่งจ่ายไฟนะสบายเลยนี่ข้างในก็สวยงามนี่เป็นคันแรกนะเราก็อย่าไปดูคันต่อไปนี่ครับนี่รถกระบะมาครบทุกรุ่นเลยนะครับนี่คือ รุ่น Hilux Z Edition นะครับนี่คือ รถที่คนไทยนะฮะ ใช้นิยมใช้นะครับมากเลยนี่คือตัว Revo D นะฮะ ราคาคันนี้เต็มอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีชุดตกแต่งเพิ่มเติมก็คือตัวชุด Z Runner นะครับซึ่งจะมีตัวไหนมีสเกิร์ตหน้าดีไซน์ใหม่มีล้ออัลลอยอะไรพวกนี้ เพิ่มไปอีก สี่หมื่นเก้าพัน ครับซึ่งราคา สี่หมื่นเก้าพัน ก็คือประมาณ ห้าหมื่น นะครับก็สามารถรวมเข้าไปกับค่างวดได้ด้วยนะครับก็จะมีพวกเนี่ยล้อแม็กลายใหม่นะครับมีสเกิร์ตด้านหน้าอะไรพวกนี้นะครับนี่มีบันไดด้านข้างอะไรเยอะแยะมากมายครับก็มีมาให้ด้วยเหมือนกันนี่ดูข้างในนิดหน่อยนะเป็นไงบ้างนี่เห็นไหมนี่ Hilux ตัว Z Edition ครับเกียร์ manual ด้วยนะครับ อ่าแรงแน่นอนนะฮะ อ่าขยับไปนะครับนี่คือ Toyota Yaris นะครับนี่คือรถ Eco Car นะครับที่เป็นรถขวัญใจนะครับของชาวไทยเหมือนเดิมนะครับราคาเต็มของคันนี้อยู่ที่ หกแสนเก้าห หมื่นสี่พัน บาทนะ ข้างในสวยงามนะครับ มีตัวเบาะสีแดงนะครับ กับสีดำเข้ามาให้ดูอย่างนี้ โอ้ สวยงามมากๆนะครับ คันต่อมาครับนี่คือ Toyota Yaris เอ ที ครับ เป็นรถ Eco Car ยอดนิยมอีกหนึ่งคันครับ เพียงแต่ว่ารุ่นนี้จะพิเศษขึ้นมาหน่อยนี่คือตัวแต่ง Modellista นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีพวกล้อแม็กซ์ใหม่นะครับ มีตัวสเกิร์ตด้านข้างใหม่นะครับ มีสเกิร์ต ด้านหน้าใหม่เนี่ยสปอยเลอร์ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีคำว่า Modellista อยู่ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยตัวรถนะครับราคามันจะอยู่ที่ประมาณเนี่ยเจ็ดแสนบาทก็คือ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเพียงแต่ว่ามันจะมีชุดแต่งนะที่เป็นชุด Modellista ตัวนี้นะครับภายนอกอีกเนี่ยมีกันสเกิร์ตครับมีสเกิร์ตข้างสเกิร์ตกันชนหน้าหลังครับล้อแม็กกันร้อยใหม่นะครับสปอยเลอร์หลังแล้วก็สัญลักษณ์ Modellista ท้ายรถอีกนี้อีก สี่หมื่นแปดพัน นะครับนี่ก็รวมไปกับค่างวดได้ด้วยเช่นกันนะเหมือนกันนะฮะ ขยับมานี่คือ Toyota Corolla Cross ครับรถ เอส ยู วี ยอดนิยมครับตัวนี้เป็นตัวปรับโฉมใหม่แล้วนะครับเป็นตัวหน้าใหม่นะนี่หน้าแบบนี้เลยเรามีการ test กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับดูรอบคันไปจบเรียบร้อยแล้วนี่คือตัว พรีเมียม Luxury ครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่พัน บาทนะครับนี่โอ้เป็นรถไฮบริดยอดนิยมครับให้อัตราประหยัดสูงมากนะครับตัวนี้เวลา test กันเนี่ยเราก็จะได้ระดับเกือบเกือบยี่สิบเลยนะครับตัวนี้ถือว่า ได้ ความประหยัดจากตัวคันนี้ไปเต็มๆเลยนะฮะ หรือว่าถ้าจะเป็นขอไปนี่ที่ตัว Yaris Cross ครับเป็นอีกคันหนึ่งเหมือนกันครับที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดครับยอดนิยมครับราคาจะย่อมเยาลงมาแล้วก็ไซส์ก็จะย่อมเยาลงมาตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับเป็น Premium Luxury ครับอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็ Toyota Innova Zenix ครับก็มาด้วยเช่นกันนะฮะพลาดไม่ได้นะครับเพราะว่านี่คือรถ เอ็ม พี วี ที่ผมรู้สึกว่าคุ้มค่ามากที่สุดแล้วนะครับนี่คือรุ่นท็อปนะครับราคา หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับให้อัตราประหยัดที่ดีมากแล้วเป็นรถยนต์เจ็ดที่นั่งที่แถวสุดท้ายนั่งได้จริงๆนะครับตัวก็เอามาจอดโชว์ที่งานนี้ด้วยเหมือนกันนะอ่ะไม่ได้มีแค่นี้ผมขยับเข้าไปนะครับ ข้างในมีรุ่นอะไรอีกนะฮะนี่คือรถยนต์เจ็ดที่นั่ง เอ็ม พี วี ที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นนะฮะนี่คือ Toyota Veloz ครับ ตอนนี้คือตัวท็อปนะรุ่นพรีเมียมนะฮะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะก็คุ้มค่าครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับแล้วก็เราเพิ่ง ทำการรีวิวไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับใครสนใจก็ลองถอยหลังไปดูครับให้อัตราประหยัดที่ดีมากๆเลยแล้วก็ข้างหลังนั่งได้จริงโดยเช่นกันข้างในกว้างขวางนะอ่ะลองเขาเปิดเข้าไปดูนะนี่ อ่าก็จริงๆอ่ะถ้าพูดตรงๆมันก็ไม่ได้หรูหราแบบมากมายอะไรเท่า Innova นะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะได้ความคุ้มค่านะครับของตัวรถอาจจะมีฟังก์ชันฟังก์ชันการใช้งานอาจจะไม่เท่ากับ Innova นะครับแต่แน่นอนว่าคันนี้มันราคาอยู่ที่แปดแสนกว่าบาทเท่านั้นเองเป็นหนึ่งรุ่นครับที่น่าสนใจคันต่อมานี่คือ Toyota Fortuner ครับเป็นรุ่น ที่นิยมมากที่สุดแล้วนะครับนี่ถ้าเรียกกัน Fortune นะฮะเรา Fortune Cookie นะฮะนี่ก็คือ Fortuner นั่นเอง ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะ เป็นรุ่น Legender แต่ว่าไม่ใช่ท็อปสุดนะว่าท็อปสุดเขาเนี่ยก็คือตัวรุ่น จี อาร์ Sport นะครับ ตัวนี้จะเป็น Legender ขับสี่ครับ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็ test ไปแล้วด้วยเช่นกันนะครับ ก็ข้างในมีความหรูหรานะครับ เป็นรถไซส์เจ็ดที่นั่งแบบ พี พี วี นะ นี่ ข้างในหรูแน่นอนครับ เป็น Legender แล้วนะครับ นี่เบาะไฟฟ้าเบาะหนังนะ แล้วก็หน้าจอขนาดใหญ่ แบบนี้เลยนะฮะมีเกียร์ออโต้นะครับ ข้างหลังก็ไซส์ใหญ่นี่นั่งได้เบาะพับได้ สบายๆนะครับอ่าขยับมาอีกหนึ่งรุ่นครับ นี่ก็ตัวท็อปอยู่เหมือนกันนะครับ นี่คือตัว Hilux Revo นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว Pre-Runner นะครับ ขับ สอง ยกสูงนะ เป็นช่วงล่างแบบ Super Flex Suspension ครับ ก็คือตัวแหนบครับ เป็นมีแค่ สาม ชั้นให้ความนุ่มนวลครับ แต่ว่าหนึบนะครับมากกว่าทั่วไปนะครับ นี่แล้วก็ข้างในก็หรู นะครับ ไม่แพ้รุ่นอื่นๆเลย นี่ก็เปิดดูเห็นไหม แตกต่างกับตัว Fortuner ไม่เยอะเลยนะครับ ก็ให้ความหรูหราได้ด้วยเช่นกันครับ เป็นรถกระบะจริงๆนะ นี่คันนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ตัว Prerunner นะ ไม่ใช่ตัวขับสี่นะครับ นี่ราคาเต็มนะเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับ นี่ และตัวนี้เลยเพิ่งเปิดตัวไม่นานมานี้ครับ นี่คือ Toyota Majesty นะฮะเป็นรถตู้เลย ต้องเรียกว่าเป็นรถตู้เลยนะครับ ที่ให้ความหรูหรามากๆนะฮะ ดูก็สิครับ นี่ข้างในนี่นี่คือข้างหน้านะ อย่าไปเปรียบเทียบกับรถตู้ที่วิ่งวินทั่วไปนะครับ นี่คือความหรูหราที่ให้บน Majesty นะครับ หลายคนถามหานะครับ ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วว่า แม่ มันไปไหนนะ มันหายไปเลยนะทำไมมันไม่มี มาขายอีกรอบนี้มาแล้วนะ นี่ดูเลยหรูหราแบบนี้นะครับ วิ่งรถตู้ วี ไอ พี ได้เลยนะ สบายๆนะคุณไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วนะ เอาจริงๆอะคุณเอาแบบนี้ไปวิ่งเลยก็ยังได้นะ เบาะเขามีตัวที่เป็นรองขาให้ด้วยนี่เห็นไหม นี่ เซตแบบนี้นะเขาเซตมาเป็นแบบอ่าสิบเอ็ดที่นั่งนะครับนี่เพราะว่าเอาไปจดเป็นป้ายสีฟ้าได้นะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงประตูเป็นแบบไฟฟ้านี่เห็นไหม อ่าธรรมดาที่ไหนนะ เป็นประตูไฟฟ้าเห็นไหม ปิดแบบสบายๆนะอ่ะเปิดมาปึ้ง อ่าแล้วถ้าคุณบอกว่าตัวที่เป็น อัลฟาดนะ แพงเกินไปนะ หลายล้านเหลือเกิน คันนี้ผมว่าคุ้มราคามากๆนะครับ ข้างหลังก็พับเบาะได้นะครับ ก็คือพับเบาะขึ้นไปแล้วก็ถอยแถวที่สองกลับลงมาเพื่อให้นั่งสบายมากขึ้น ก็ทำได้ด้วยเช่นกันนะ นี่มาดูรอบๆคัน ราคาเท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ ไปดูป้ายกัน นะตัวนี้ สองล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเอ่อ Majesty Grande นะ นี่ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ อ่า นี่ แต่ว่าเขาไม่ได้มาขายในรถนะครับ ถ้ามาดูด้านหลังนะฮะ เราจะเห็นตัวที่เป็นของนะครับ ที่เป็นพวก souvenir ต่างๆ อย่างเสื้อแจ็คเก็ตของ Toyota Gazoo Racing เงี้ยโอ้นี่สวยมากนะฮะเกียร์ผมอยากได้มากเลยนะนี่ตัวนี้นะ นี่มีหลายตัวเลยเยอะแยะมีหมวกนะครับ มีนี่เขามีราคาให้ตามนี้เลยอ่านะครับ ใครแวะมานะ มานี่มีมี discount ด้วย มี discount ด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นชุดแต่ง Modellista นะครับก็มีให้นะ มีหมวก มีอ่ามีเสื้อนี่มีกระเป๋านี่อันเนี้ยกระเป๋านี่ใช้ดีมากบอกเลย ใครสนใจนะตอนนี้เหลือเท่าไหร่อ่ะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาท
อันนี้ลดลดจากไปยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ลดจากป้ายอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่เหลือไม่ถึงหมื่นแล้ว นี่บอกเลยเหลือไม่ถึงหมื่นนะ ใครแวะมานี่มาดูได้เลยนะครับ แล้วก็ accessory นะใครใครใช้โตโยต้าอยู่นะครับ accessory เพียบเลยนะครับ มีกล้องด้านหน้านะฮะ มีตัวสูบยางมีนี่มีตัวนี้ นี่ผมบอกเลย แนะนำนี่แอร์นัมบาทูโกตัวนี้นะ ติดเข้าไปนะ เวลานั่งนะโหสบายมากจริงๆนะครับ แล้วก็มีคินโตนะครับ เป็นระบบรถเช่านะฮะของทางโตโยต้านะครับ มีรุ่นทุกรุ่น ไม่ได้มีแต่โตโยต้านะเล็กซัสเขายังมีเลยนะฮะเยอะแยะเลยนะก็มีค่าบริการรายเดือน หมายความว่าคุณจ่ายแต่รายเดือนนะ ค่าตัวที่เป็นเช็คระยะการเปลี่ยนยางเรื่องอะไรพวกนี้ไม่ต้องห่วงเสียคุณก็เปลี่ยนคันใหม่เท่านั้นเองนะครับ ก็จะมีอีกหลายอย่างนะครับ มีที่ปรึกษาทางการขายมากมายครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นตัวรอบๆบูธนะครับของ Toyota ครับที่งาน Fast Auto Show นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ครับ ที่เขาจัดขึ้นที่ไบเทคบางนาครับ ตั้งแต่วันนี้ครับไปจนถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะ ใครสนใจก็แวะมาได้เลยครับ ข้อเสนอรออยู่เพียบเลยครับ